ภาพยนตร์ฮาศาสตร์โดยโจวซิงฉือ
สี่พันล้านปีก่อนรูปแบบชีวิตแรกที่ถือกำเนิดจากท้องทะเลได้วิวัฒนาการเป็นปลาและก็ค่อยกลายพันธุ์เป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆดังนั้นบรรพบุรุษเราล้วนเป็นปลา ทุกคนโปรดดูสิ่งนี้ ชื่อทางวิทยาศาสตร์มันคือ mermaid หรือที่เรียกกันบ้านๆว่านางเงือก
อืม แหละ เนี่ยมันปลาเค็มชัดๆเลย
มันน่า เปิดประตูให้เห็นกันจะๆไปเลย
ไม่ดีมั้งเฮีย
ไปเปิด
โลกจะได้เห็นนางเงือกตัวเป็นๆ
ใครอะนางเงือกเหรอ
มันไม่ใช่คนเหรอ ครึ่งหนึ่งเป็นคนอีกครึ่งหนึ่งเป็นปลา
ครึ่งข้างๆนี่แหละครับ
ไม่ใช่ครึ่งซ้ายขวาต้องครึ่งบนล่าง
ข้างบนล่างนี่เลยอืม
โอ้ ท่อนบนเป็นคนท่อนล่างเป็นปลา
นี่
หัวไปไหนอะ
อืมหัว
นางเงือกอะไม่รู้จักเลยไง โอ้ไม่เคยดูหนังหรือไงสัตว์ประหลาดผมยาวหุ่นดีๆก็ผู้หญิงที่มีหางย้อยๆเป็นปลาน่ะเก็ตไหม
อย่างนี้ต้องเก็ตเอา ตัวอะไร
อลังการความยิ่งใหญ่สุดพิสดาร เงือกสาวปังปัง
นี่คุณหยุดงับเลยหยุดงับอย่าให้ปีดหนึ่งสองสามกูบอกให้ปล่อย
เออ โทษทีไม่เคยเจอปลาหมึกใหญ่ยาวขนาดนี้หน้าหม่ำอะ
เตรียมพามหาสมุทรกระเพื่อมรับสงกรานต์ สิบสาม เมษายน